เฝ้ายามเฝ้าแล้วพี่น้อง คือบ่ เอา เอายังนี่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อง อุ้ยสามแต้มสวยๆเลยครับผม อุ้ย เกี่ยวเลยครับเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย ว้าว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนะครับเด้อ วันนี้ก็จะออกมาใส่ลอบอีกคือเก่าครับผมลอบกบครับ มีเท่าเก่าพี่น้องสิบสามหลัง แล้วก็ เหยื่อของเราก็จะเป็นปลาสับกับ ปูเนาะครับเนาะ ปลาสับกับปูผสมกันครับผม เดี๋ยวให้ใส่ไปเส้นทางให้พี่น้องบ่รู้จะ มันจะมีหม่องใส่บ่พี่น้องพี่น้องเมืองที่ละหกคืออย่างไงอันนี้เป็นสาเด้อพี่น้องนะ เป็นสาเก่าครับ เอาเราขอตัวใส่กันเด้อพี่น้องบ้านนะ นี่พี่น้อง เฮ็ดหมองไว้แล้วครับโอ้หกแห้งพี่น้อง ไปใส่อ้อมไปสั่นใส่ไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอาฝนก็ลงเม็ดบาด หกแห้งพี่น้องเอ้ย บ่กล้าย่างไปดอกครับมันหกแห้งโพดทั้งนอกก็ย่างบ่ได้ เดี๋ยวใส่นี่หลังนึงครับเดี๋ยวก็จะไปต่อทั้งหน้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่เมืองหลังเดียวเด้อพี่น้องผมจะเอา ปลาหมอครับปลาเข็งครับ ตัวสดๆตัวหนึ่งครับผมจะใส่ไว้น้ำครับผมเพราะว่าเหยื่อผมมันหน่อยเนาะ ใส่ปลาเข็ง ใส่ปลาเข็งมันดิ้นครับ เอาไว้ในนี่ครับเอาใส่ไว้ตัวหนึ่งครับผม ให้มันดิ้นครับในแงบเฮาครับในหลอบเฮา ไปพี่น้องหาหมองใส่มันครับ เพราะว่ามัน ผมบ่ได้มาเมืองหมายไว้ครับมันหกแห้งโพดถ้ามีหม่องใส่บ่เดี๋ยวไปหาหม่องหม่องใหม่ หาเมืองไปเรื่อยพี่น้องไปครับเอาไปหารถครับผม ใส่เหลียวเด้อพี่น้องบาดนี้ กลับบ้านกลับซองเด้อบาดนี้เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาลงมายามกันครับพี่น้องโอ้ยมันใส่ยากพี่น้องมันบ่มีน้ำครับผม ข้างทางนี่ก็ หกครับหกคักหกเนี่ย ก็บูหลายก็แต่ยานงูเงี้ยวเขี้ยวขอเนาะพี่น้อง น้ำมันแห้งครับนะ แห้งขอรออยู่ใส่แบบไม่แห้งเลยพี่น้อง ไปกลับบ้านกลับซองครับผมเดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาหลุมมายามกันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีเยี่ยมซองครับ เดี๋ยวพาพี่น้องออกมายามแงบคือเก่าครับผมใส่แงบไว้ว่านใส่หลอบไว้ว่านนี่ครับ ก็ อยู่นี่หลังนึงครับผม พอดีผมไปใส่ข้างในไปทางพุ่นมันหกแห้งครับ มันหกหลายผมก็เลย รอบเหลือผมก็เลยมาใส่ทางนอกไว้ครับผม ใส่อยู่ร่องข้างถนนครับผม ไม่รู้จะมีแต้มมีตัวบ่เด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปลุ้นไปยามน้ำกันครับผม ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งพี่น้อง บ่ทันแจ้งเลยครับ อันนี้มึงอยู่ในกล่อง ก็ยัง มึงอยู่ในกล่องก็ยังมันแจ้งซื่อเด้อพี่น้องแต่บ่ทันได้แจ้งเลยครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับหลังแรกครับอยู่นี่ครับ เดี๋ยวไปยามหลังแรกกันพี่น้อง นี่ครับหลังแรก เป็นไดน้อ มันยังมืดอยู่เลยพี่น้อง โอ้ยเวียง เวียงหรอกพี่น้อง ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปยามพุ่นครับยามทางในพุ่นละข้างทางหกหกพุ่นนะครับ ไปครับผม มามาหอดสระห่างครับพี่น้อง สระห่าง หกหกนี่แหละครับ เอ๊ะไปเมืองหลังนั้นเป็นยังไง ใส่ไว้หลังหนึ่งครับเมื่อวาน มีความหมานบ่ ผาดไปหลังหนึ่งแล้วครับ คือมีเต็นอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้สองเต็มพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับผมหมานครับหมานครับหลังที่สองครับผม ว่าหลังที่สองอันนี้ใส่หลังแรกเมื่อวานนี่ครับผม สองแต้มครับผม แต้มสวยๆเลยครับ เอาขอเก็บกันครับผม หมดป่าหมดดงมาพี่น้องเอ้ยหกไหล ไม่ตูไม่เต็มเลยนี่ก็ได้ นี่ยังหญ้าก็ออกไปสิ ดิ้นแล้วพี่น้อง หึหึ หึอือ ได้การพี่น้องได้การ จักแต้มนี่ โอ้สองแต้มพี่น้อง อุ้ยแต้มงามๆเลยครับ เอา สองแต้มอีกแล้วครับสองแต้มอีกแล้วเอาแก้วบาทนะ เอาขอเก็บกันครับผม เมืองหลังนี้อีกพี่น้อง หลังถัด หลังต่อมาจากหลังมุมผมครับ ผมว่าผมใส่ไปแถวนี้ล่ะ หกหกเนี่ยพี่น้องแถวนี้ก็ได้ จังได ดินบ่ ดินบ่ครับ คือเป็นป่าเจ้าของใส่ไว้ดิน วิ่ ดินอยู่พี่น้องสองแต้มเหมือนกันครับผม โอ้บาทนี่ นี่ก็สองแต้มครับผม อ้าวแจ๋วแจ๋วเลยครับขอเก็บกันครับผม หลังต่อไปพี่น้อง หลังทั้งกอไผ่นี่ครับ ผมว่าผมใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง เป็นไดคือว่าหลังนี่ คือว่าครับคือว่า เอาหลังนี้ก็โดนพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งครับผม แต้มหนึ่งโอ้แต้มหน่อยพี่น้อง ขอขอเก็บกันครับผม หลังนี้พี่น้องว่านผมเห็นกบโดดด้วยพี่น้องโอ้ยอีปูไตออก อีปูไตออกพี่น้อง เอา อีปู อืม ปูไตออกไม่กบบ่ อืม ที่ไหนนี่ กบบ่มีพี่น้องเมื่อวานผมเห็นกบโดดลงนี่เด้ บ่มีครับ ขอเก็บมันครับผม อยู่ฟังกันผีอีกหลังนึงพี่น้อง นี่ นี่ทั้งหลังนึงครับผม นี่ได้คือว่าหลัง เฝ้ายามเฝ้าเลี้ยวพี่น้อง คือบ่ เอา เอายังนี่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อง อุ้ยสามแต้มสวยๆเลยครับผม อุ้ย เกี่ยวเลยครับเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย ว้าว มาแล้วพี่น้องมาแล้วสามแต้มเลยครับผม โอเคครับเก็บกันครับผม แถวนี้หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วครับแถวนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเทิงเหมือนครับเทิงเทิงหมดอีกประมาณเจ็ดหลังครับผม อยู่เทิงเหมือนครับไปครับ นะพี่น้องขึ้นมาเทิงนี่ครับ นี่ประมาณหกหลังหรือเจ็ดหลังไงพี่น้อง แล้วอยู่นี่หลังหนึ่ง ไปลุ้นด้วยกันเลยครับ ว่าจะหมานไหมจะมีตัวหรือเปล่า มีกบเนาะเทิง อุ้ย อุ้ยเอาอีกแล้วพี่น้อง งูเลยเนี่ย อุ้ย เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอางูออกกันครับผม เจ๊ อยู่นี่แถวนี้ไม่อยู่ หนึ่งสองสามหลังเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวไปเมืองหลังนี่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเทิงเทิงผลครับผมอีกสามหลังสี่หลังนี่นะครับ เอา พี่น้อง เดี๋ยวเห็นตะไคร้เลยครับ นั่งเอ็ดเปียดเลยครับเนี่ย นั่น หืมเอา หืม โอ้ยสองแต้มพี่น้อง เอาเอา มาดิเกี่ยวแล้วครับผมแต้มนี่สวยแล้วครับ สองแต้มครับผม เกี่ยวแก้วแก้วแก้ว ไปขอเก็บกันครับผม อ่าพี่น้องเกิดมาตั้งปีแล้วครับผมเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สามหลังนี่แหละพี่น้อง จำบ่ผิดนะ นี่ปากท่อเลยครับ ไปลุ้นไปลุ้นด้วยกัน เอา มีผลหรอพี่น้องสองแต้มคือกันครับผม โอ้ โอ้ อุ้ยสามแต้มเลยพี่น้องแต้มหนึ่งซ้ำซ้ำเขียดหมูนี่พี่น้องสามแต้มเลยครับนะ เกี่ยวเลยครับสวยๆครับผมขอเก็บกันครับ พี่น้องหลังหนึ่งอยู่ทั้งพี่แหละ เบิ่งน้ำกันหลุดน้ำกันครับผม เป็นยังไง มีแต้มของเขาปะเนี่ย โอ้มีแต้มอยู่พี่น้องสองแต้มครับผม เอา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  สองแต้มครับผม เกี่ยวเลยครับผม มันหมาแล้วครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ตาคนมันคนมันมาเลยด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงใจกันและกันครับผม ไปพี่น้อง เหลือฟังน้ำผลครับหลังหนึ่ง ฟังน้ำผลหลังหนึ่งครับผม เก็บครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายท้ายสุด โอ้ย โอ้ยมีแต่อีปู ปูไรปีนี้ โอ้ยปูสองตัวพี่น้องเอ้ย เก็บ เอาสรุปผลงานเช้านี้พี่น้อง นะครับนับมั้งแล้วเด็ก มันกบมันกับมันรุ่นเท่าๆครับผมมันไม่ตัวใหญ่เลยครับมีแต่รุ่นเท่าๆกับรุ่นน้อยครับ ได้อยู่สิบเจ็ดตัวครับพี่น้อง ครับพอได้อยากได้กินอยู่ครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับเมื่อวานได้สิบเอ็ดตัวสิบสองตัว มื้อนี้ได้สิบเจ็ดตัวพี่น้อง เงียบของเงาหลอบของเงาก็มีอยู่ สิบสามหลังพี่น้อง ฮะ เจ้านี่ก็ตะลาพี่ล่าน้องไปทำเหนือเด้อครับเด้อ ก็ ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนครับผม รักไข่ปองดองกันคือเก่าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ต๊ะคนบ้านๆด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับผม สุดท้ายนี่ต๊ะคนบ้านขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ